สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ รุ่น นะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับผม ของหลวงปู่โสฬสวัดโคกอู่ทองนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสัมฤทธิ์นะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อสัมฤทธิ์ หลวงปู่โสฬสท่านก็เป็นศิษย์ นะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา นะครับหลวงพ่อเส็งวัดประจันตคามนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นะครับผม วัตถุมงคลท่านได้รับความนิยมมากมายนะครับคนเช่าบูชากันเยอะ นะครับ สวยนะครับองค์นี้เป็นสัมฤทธิ์ ให้ไปชมด้านหลัง มีตอกโค้ดนะครับสอเสือ สอก็คือ โสฬสนั่นเอง นะครับใต้ฐานก็มีหมายเลข number ตรงนี้หมายเลขสี่ศูนย์เก้า นะครับ อุดด้วยวัตถุมงคล นะครับศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับเป็ดหน้าทั่งมีเกศามีจีวรและอีกหลายๆอย่างนะครับผม สวยมากนะครับ ปั้นได้เหมือนตัวหลวงปู่มาก มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับออกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับองค์นี้ก็สิบ สิบเอ็ดปีมาแล้ว นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ